ช่วง กรีนไอเดีย โดยปตท.เราทราบกันดีนะคะว่าการใช้ถุงพลาสติกนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ เพราะว่าถุงพลาสติกย่อยสลายยากนะคะ ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายอย่างน้อย 450 ปีสำหรับถุงพลาสติก 1 ใบค่ะ หากเราย่อยสลายด้วยการนำไปเผาก็จะทำให้เกิดสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ ปัจจุบันนี้หลายคนก็เลยหันมาใช้ถุงผ้ากันมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการใช้ถุงผ้าเพียงสัปดาห์ละ 1 วัน คุณจะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้ถึง 100 ล้านถุงค่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ถ้าหากว่าคุณจำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกนะคะ ขอแนะนำให้เลือกใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายง่าย ถุงพลาสติกชนิดนี้นะคะ เขาผสมสารย่อยสลายเข้าไปในพลาสติกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะสามารถย่อยสลายได้ภายใน 1 ปีนะคะ ความเหนียวจะลดลงเมื่อโดนแสงแดดก็จะค่อยๆย่อยสลายไปค่ะ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน